สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลงทะเลอีกมื้อนึงนะจ๊ะเด้อ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธที่ห้าเลยจ้ะเด้อ เดือนกรกฎาคมสองพัน ยี่สิบสามพี่น้องจ๋า ขากล้องบ่บ่มั่นคงจ้ะติ๋มก็เลยใช้มือเลยจ้ะพี่น้อง ใช้มือนะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศ นะคะ ฮะตาไอแฮป ใช่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ้ะ Have fish เหรอคะโอเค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  พี่น้องเราก็มาได้สักพักแล้วจ้าพี่น้องเอ๋ย นี่ ชีวิตติ๋มกับแบบนี้ละเด้อจ้ะเอาให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ แต่ก่อนจะเป็นบริษัทน้อยๆจ้ะตรงนี้นะคะ เป็นหมู่บ้าน อ่า รู้สึกว่าเริ่มจะเจริญขึ้นเนาะพี่น้องเพราะว่าถนนเพิ่นก็ได้ใหม่ แล้วก็มี แต่ก่อนมีสองบริษัทนี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็จะมี บริษัท น้อยๆนี่มาอีกนี่พี่น้องจ๋าติ๋มก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะติ๋มถามพ่อใหญ่แล้วว่า เพิ่นเฮ็ดอีหยังบ่ฮู้เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เคยเข้าไปเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะแต่ก่อนจะมีแค่สองบริษัทนี่นะคะพี่น้อง เอาให้เบิ่งเนาะอยู่ในอยู่ในเรือ อยู่ในทะเลเนาะจ้ะ แล้ว แล้ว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  เอาเจ้าจีผ้าข่อยไปทางไหนพ่อใหญ่เอ้ย เอา ไก่เนาะค่ะเนาะ ข้ามมาอีกฝั่ง ฝั่งที่มีบริษัทหรือว่าโรงงาน เอ่อ อันนี้เอ่อที่เป็นปั๊มขาวๆนี่เป็นปั๊มแก๊สได้พี่น้องเด้อ เพิ่งมาเฮ็ดเมื่อเอ่อสองปีที่ผ่านมานี่เนาะพี่น้อง ดิมกะ ถ้าเว้าผิดจังไหนกะขอโทษได้ๆเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าติ๋มก็บ่ได้อยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องติ๋มก็มาเห็นติ๋มก็อยากอัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ มันก็ ถามว่าน่าอยู่บ่ก็น่าอยู่อยู่จ้ะน่าน่า summer นะพี่น้อง แต่ อ่าช่วงที่หิมะลงเนาะจ้ะมันหนาวพี่น้องจ้ะ ขนาด summer นะจ้ะพี่น้องนี่ ขนาด summer เด้อค่ะ summer ยังอากาศแบบนี้เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นบริษัทเอ่อ หรือว่า เพิ่นก่อสร้างมาในปี พ่อใหญ่ว่า อันก่อสร้างตั้งแต่สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดพี่น้องจ๋า เอ่อเอ่อท้าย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 ๆเนาะจ้ะเนาะ หรือว่ากลางๆติมกับอันเราก็บ่แน่ใจนะพี่น้องติมกะ บรรยายให้ให้ฟังเนาะค่ะว่า เอ่อ ถูกบ่ถูกหรือจังไหนติมก็ขอโทษหลายๆโอ้พี่น้อง เห็นเป็ดบ่พี่น้องเป็ดเป็ดเป็ด เป็ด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  แม่ลูกจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นสี สีเทาๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจิมซุ่มให้เบิ่งจักหน่อย นะคะ ได้ละ เป็ดน้อยฉัน เพิ่นอยู่ในน้ำเลยพี่น้อง เพิ่นอันเห็นแค่หัวเนาะเดี๋ยวเป็ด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  เดี๋ยวพี่น้องอันนี้เป็นเป็น เอ่อ เพิ่นจะเลี้ยงปลาไซมอนจ้ะพี่น้องจ๋า ใหญ่ได้จ้ะพี่น้องใหญ่ ต่อนะจ้ะ ใหญ่มากพี่น้อง นะคะ จะถ่ายคลิปอู้เป็ด อู้เป็ดสีปุ่นเนพี่น้องมึง มึงเพิ่นบ่ตัวน้อยตัวน้อยตัวใหญ่มึงพี่น้องเบิ่งนี่นี่เพิ่นบินเนี่ยพี่น้อง แต่เพิ่นกระสอนแสงน้อยนึงแม่เพิ่นบินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูอ่ะเป็ดเป็ดเป็ด <laughs> บอกแต่คำเก่า อย่าฝึงน้ำข้านได้จ้ะเด้อ พี่น้อง พ่อใหญ่ก็ให้จิมเอาเบ็ดขึ้นจิมก็อยากถ่ายคลิปพี่น้อง เบิ่งเป็นฝูงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตาจับเป็ดไหม จับเป็ดไหม <laughs> นี่ค่ะเพิ่นเพิ่นกะเอ่อก่อสร้างบ่ทันแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่เพิ่นจะแล้วมื้อใดติมก็บ่ฮู้เด้อจ้ะเด้อเพิ่นยังเฮ็ดแบบ แบบบ่ทันได้อันสมบูรณ์เนาะพี่น้อง มันใหญ่จริงๆนะพี่น้องใหญ่มาก ใหญ่กว่าอยู่วอลฟดอีกเด้อจ้ะ นะคะ แต่ถามว่าก็เริ่มจะเริ่มเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหยังว่าติเพิ่นมามีมาเป็นฟาร์มปลาแซลมอนนี่เพิ่นอาจจะอ่า รับคนงานเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะ เพิ่นก็จะอันเฮ็ดเป็นสะพานเป็นท่าเรือใหญ่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเพิ่นมาเพิ่นต้องมาเอาเรือใหญ่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศทะเลเด้อจ้ะเบิ่งเพิ่นยังก่อสร้างต่อไปอีกอยู่เด้พี่น้อง แต่ก่อนสมัยก่อนนี่จิมมายางเลาะเลาะเก็บผักแถวๆนี่ <laughs> เก็บบักหอยแถวๆนี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันหมองไม้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าว่าอันอันจิมจะทายหยังว่าสิได้ปลาบ่เนาะจ้ะเนาะลงทะเลมื้อนี้เนาะค่ะเนาะของวันที่ห้าเดือนกรกฎาคมแต่จิมจะ ไปทยอยลงให้เบิ่งที่หลังเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเบ็ด นี่พี่น้อง อุปกรณ์ของเรา ให้เบิ่ง วิวจักน้อย มีปลาไหมตา นะคะ ตอนนี้อันดับเครื่องเรือจ้ะ พี่น้อง อันนี้บริษัทน้อยๆนี่เป็นเพิ่นเอาเอาไม้มาอันเฮ็ดเป็น เป็นอีหยังสักอย่างนะคะที่เป็นกระสอบตั้งนะพี่น้อง ติมก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ ไทยเบิ่งจ้ะ ฟาร์มบาเซมอนเขาเจ้ากะทำงานกันพี่น้องจ้ะ ถ่ายให้เบิ่ง แต่ก่อนเนี่ยอันโรงงานเนี่ยนะคะพี่น้อง จะเงียบมากเลยนะพี่น้องจ๋าหลายปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ แต่รู้สึกว่าปีนี้เพิ่นน่ะ มามีคนมาทำงานเนาะพี่น้องแต่ก่อนนี่นะจะจะเหมือนเหมือนประมาณนี้พี่น้องแต่ก่อนนะคะ อ่าติมเคยมาตกตกปลากับพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ แถวแถวนี้นะคะแล้วก็อันที่ที่นี่เป็น เพิ่นสร้างมาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนี่ย ที่ว่าเอาเรือใหญ่มาเทียบนะพี่น้อง แต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ติมก็รู้สึกว่าเพิ่นจะเจริญขึ้นเนาะพี่น้อง ให้ให้เบิ่งนะคะ นะคะตรงนั้นเพิ่นก็จะเปิดเนาะค่ะเนาะ ติมก็บ่แน่ใจเด้อว่าข้างในเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันเนาะค่ะพี่น้อง แต่อันน้อยๆนั่นน่ะติมฮู้แล้วเพิ่นเอาไม้มาบดพี่น้องจ๋าบดคล้ายๆแกบล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ใส่กระสอบเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง แต่ก่อนติมจะมายืนตกปลาบนนี้นะพี่น้อง มื้อใดบ่อยากลงเรือนะคะพี่น้อง มันจะมาตกปลากัน แต่เดี๋ยวนี้มันกะ เนาะคนมีบริษัทเนาะพี่น้องแล้วกะ หน่อยหน่อยคนจะมาเนาะพี่น้องจ้ะแน่แน่แน่พี่น้องนี่นี่ เจ้าก็เอาเรือลง ลงท่าเหมือนกันกับ เนี่ยค่ะ แต่ก่อนนี้เป็น อันจะบ่ได้แบบมีเรือจังซี่เด้อจ้ะเด้อ อีก อีกอันนึงเด้อจ้ะเด้อ จอนเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ย เนี่ย ฮะ คายัก ไม่รู้อ่ะ <laughs> เรียกไม่ถูก เอาเอาง่ายๆก็คือเพิ่นเอาเรือใหญ่มาเทียบแหละพี่น้องเอ้ย รถทางนอร์เวย์เพิ่นจะใช้รถแบบนี้เด้อจ้ะเด้อลากลากไม้ไปเฮ็ดอันกระดาษหรือว่าไปเฮ็ดอันไม้แปรรูปเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นสวีเดนเพิ่นจะเอารถไฟลากเนาะพี่น้องเนาะ